เพื่อที่จะทำให้คนทั่วไปเข้าใจวิธีการทางธุรกิจนี้ ผมจะยกเอาประวัติการทำธุรกิจมาเล่าให้ฟังสักเล็กน้อย เพื่อเป็นการปูพื้นฐานครับ เพื่อให้เข้าในสถานการณ์การทำธุรกิจตั้งแต่อดีตที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน โลกของเราได้ผ่านการพัฒนาด้านการประกอบการทำมาหาเลี้ยงชีพ ตั้งแต่เริ่มสร้างโลก ผ่านยุคสมัยต่างๆ มามากมาย เริ่มต้นด้วยการผลิตเพื่อเลี้ยงชีพ ที่เหลือก็ทำการแลกเปลี่ยนซื้อขายกัน เราเรียกการแลกเปลี่ยนซื้อขายสร้างรายได้ สร้างมูลค่าเพิ่มนั้นว่า ธุรกิจ ตามประวัติศาสตร์แล้วเราแบ่งยุคสมัยการทำธุรกิจเป็นช่วงๆ ดังนี้ 1. ยุคเกษตรกรรม ได้แก่การปลูกพืชอาหาร เช่น ข้าวเจ้า ข้าวสาลี และการเลี้ยงสัตว์เป็นต้น การทำเกษตรกรรมนี้ดำเนินมายาวนานมาก และยังมีอยู่จนถึงปัจจุบัน เมื่อผลิตเหลือใช้ก็แบ่งปัน แลกเปลี่ยนซื้อขายกันเป็นปกติ ในยุคเกษตรกรรมนั้น ปัจจัยการผลิตที่สำคัญคือ ที่ดิน แรงงาน สภาพธรรมชาติ ดินฟ้าอากาศ เกษตรกรพึ่งปัจจัยการผลิตเหล่านี้มานานกว่า 5,000 ปี หากต้องการเพิ่มผลผลิต หรือการสร้างความได้เปรียบ ก็ทำได้ด้วยการเพิ่มที่ดินและแรงงานเท่านั้น ภายหลังต่อมา ที่ดินและแรงงานภาคการเกษตรเพิ่มไม่ได้ ผลการผลิตมีแนวโน้มไม่พอ จึงทดแทนด้วยการกระตุ้นให้เกิดผลผลิตต่อที่ดินเพิ่มขึ้น มีการนำเครื่องจักรเข้ามาใช้แทนแรงงานคน หรือแม้กระทั่งการส่งแรงงานข้ามแดน
ผมเข้าใจครับ อาชีพเกษตรกรรมเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่มนุษย์เริ่มออกมาจากถ้ำแล้วครับ
การทำธุรกิจในยุคต่อมาซึ่งเป็นยุคที่2ครับคือยุคอุตสาหกรรมเบา คือเมื่อเกษตรกรว่างงานจากการทำงานในไร่นา ก็หันมาผลิตเครื่องอุปโภค ได้แก่ ทอผ้าทำเครื่องปั้นดินเผา ตีเหล็กเป็นต้น เมื่อผลิตได้ก็ทำการแลกเปลี่ยนซื้อขาย เริ่มมีการใช้เงินเป็นตัวกลางในการซื้อขาย จุดเด่นของธุรกิจยุคนี้คือความงามและฝีมือ แหล่งผลิตบางแห่งเจริญเติบโตและมีชื่อเสียงมาก เช่นผ้าไหมของจีนเป็นต้น การเพิ่มผลผลิตในยุคนี้ก็ด้วยการเพิ่มผลผลิตทางการเกษตร ด้วยทรัพยากรธรรมชาติและแรงงาน เป็นจุดเริ่มต้นของการขยายดินแดน เพื่อแสวงหาที่ดิน ทรัพยากรและแรงงาน เริ่มมีการใช้ทาสเกิดขึ้น
ครับ ผมเห็นแล้วครับ เชิญต่อเลยครับ
ยุคต่อมาเป็นยุคที่ 3 คือยุคอุตสาหกรรมหนัก การเกิดขึ้นของยุคนี้เริ่มขึ้นเมื่อมีการประดิษฐ์คิดค้น และนำเอาเครื่องจักรและเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในกระบวนการผลิต เพื่อให้ได้ผลผลิตที่เร็วขึ้น ตอบสนองต่อโลกที่กว้างขึ้น ประชากรที่มากขึ้น นับตั้งแต่การสร้างเครื่องจักรไอน้ำ เครื่องทอผ้า เครื่องพิมพ์หนังสือเป็นต้นมา เรียกว่าปฏิวัติอุตสาหกรรม จุดเด่นของธุรกิจสมัยนี้คือการสร้างโรงงาน การใช้เครื่องจักร การใช้เทคโนโลยี การใช้วัตถุดิบจำนวนมาก ใช้ทรัพยากรและแรงงานจำนวนมาก ตลอดจนการพัฒนาระบบการผลิตเข้าช่วย ยุคนี้การแสวงหาอาณานิคมและค้าทาสรุนแรงมากขึ้น